สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับน้าทอมอีกหนึ่งคลิปสำหรับคลิปนี้น้าทอมมาส่งรถที่กรุงเทพมหานครนะครับ ที่นี่ที่
วัดศรีกันดอนเมือง
วัดศรีกันดอนเมืองนะครับครับ
รถสามล้อ เครื่องรีฟาน 125 ซีซี เพลาท้ายมีสโล มีหลังคา ปัดน้ำฝน กระจกหน้า โช้คใหญ่ แกน 43 มิล กว้าง 1 เมตร ยาว 1.4 เมตร ราคา 63,000 บาท โทร 0816581922 ไลน์ @czd4854L
อธิบายเริ่มการใช้งาน
อันดับแรกก็บิดสวิตช์กุญแจ มันจะขึ้นไฟเขียว ถึงจะสตาร์ทได้ครับ
โอเค
ถ้ามันคาเกียร์1เกียร์2เกียร์3จะสตาร์ทไม่ติด
ครับ
ครับนี่สตาร์ทมือตรงนี้
โอเค
นี้เปิดไฟ
ครับ
ไฟขับกลางคืนนะครับ ส่วนนี้ไฟต่ำไฟสูง อันนี้ไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยวจะมีเสียง
รู้ นี่ที่โช้คอะ
อันนี้โช้คครับอันนี้แต่ เวลาฝนตกก็ปัดน้ำฝนได้ครับตรงนี้ครับ
ครับ
มีสวิตช์ จะมีเบรกทั้งหมด3ที่ อันนี้เบรกมือคือเบรกหน้า อันนี้เบรกเท้าคือเบรกหลัง ส่วนนี้เบรกกันรถไหล เวลาจอดทุกครั้งก็ดึงขึ้น เพราะว่ารถมันไม่มีขาตั้งครับเวลาจอด เวลาอะไรมันจะไหล
แต่อีกอย่างนะ ย้ำอีกอย่างอันเนี้ยบางคนนะเขาดึงแล้วที่เอาลงไม่สุด
มันต้องกดหัวไปนะ
ใช่
ครับ
กดแบบรถยนต์ใช่ป่ะ
ใช่ทีนี้พอเอาลงไม่สุดเวลาขับเนี่ยมันจะฝืดๆก็จะโทรไปหาน้าทอม ทำไมรถวิ่งไม่ออกให้ดูถ้าเกิดมันวิ่งไม่ออกให้ดูตัวนี้ก่อนนะเป็นหลักนะครับ
แล้วกรณีแบตหมด
ครับ
สตาร์ทมือไม่ติด สตาร์ทเท้าได้ครับ
ครับผม
สตาร์ทเท้าจะอยู่ตรงนี้ ส่วนเมื่อกี้ถามน้ำมันเติมตรงไหนก็ตรงนี้นะครับ
มีตัวล็อกว่ะ
มีครับ
เออ
อันนี้ยังไม่ได้ล็อกไหน
มันไม่ได้ล็อกเดี๋ยวกลัวเขามาแจ้ง
ล็อกเปิดไม่ได้
โอเค
แต่ถ้าเราจะสายเติมแล้วก็ ระบบเกียร์จะมีสี่เกียร์นะครับ เกียร์มันจะมีเลขบอกเกียร์หนึ่ง ปึ๊ด มันจะมีเลขขึ้นครับ
อ่ะ
เกียร์2เลขขึ้น
โอเกียร์วนแล้ว
เกียร์3เกียร์4พอถึงเกียร์4ถ้าพี่กดเดินหน้าอีกทีนึง
เกียร์ว่าง
จะเป็นเกียร์ว่างเพราะมันจะเป็นเกียร์วน ปึ๊บจะขึ้นไฟเขียวเลย
เดี๋ยวนะทอมเพิ่มนิดว่าเกียร์เนี่ยบางทีเราขับไปจอดเนี่ย เราจะอาจจะปลดเกียร์ไม่ได้บางทีเครื่องเพราะบางทีมันเกียร์มันไม่ลงล็อกเราเบิ้ลเบิ้ลนิดนึงเบิ้ลเบิ้ลเหมือนมอไซค์อ่ะเบิ้ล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 แล้วก็ปลดเกียร์ก็ใช้ได้ครับไป
ส่วนนี้ตัวเดินหน้าถอยหลัง ถ้าถอยหลังก็ กดยกขึ้นมันจะมีเสียงดังติดติด อย่างนี้มันจะถอยหลัง ถ้าเดินหน้าก็อย่างนี้เลยปกติจะไม่มีเสียง ส่วนฝั่งนู้น ตัวนี้จะเป็นตัว slow อย่างสมมุติเราขี่ปกติเราก็ขี่ high ปกติแต่ถ้าสมมติว่าพี่บรรทุกของหนักมา คือแบบขึ้นทางชันขึ้นไม่ไหวพี่ใส่ slow เลย ปุ๊บ มันจะช่วย ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ครับ
Slow ก็คือกดไปข้างหน้านะถ้ามันผิดปกติเนี่ยเรียก slow ถ้ามันปกติก็คือมันตรงกับตัวเราเนี่ยก็คือไม่
ครับผม
slow
ต่อไปครับกระบะนี้สามารถยกได้นะครับ
ครับผม
ไอ ตัวล็อกจะอยู่ฝั่งนี้ครับ ข้างล่างมันจะมีสองฝั่ง
ครับ
มีสองฝั่งครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง ไลฟาน125นะครับ
ครับผม
จะมีเกียร์ถอย ตัวนี้เพลาท้าย อันนี้ตัว slow อันนี้เกียร์ฝาก เวลาใช้งานเวลาจะถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่อง 1,000 กิโลถ่าย1ทีนะครับ
ครับผม
ส่วนนี้ทุกๆ 3,000 กิโลถ่าย1ครั้ง
ครับผม
จำง่ายๆเลยครับถ่ายเครื่อง3 ครั้ง
จะ 31
ก็มาไล่อันนี้ถ่ายอย่างละหนึ่ง เวลา slow มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ
ครับ
แต่ถ้าขี่ปกติก็อย่างนี้ เวลาเอากระบะลงจะ หงายท้องเลยถ้าเรา
เอ้า
กระบะนี่สามารถเปิดได้3ด้านเลยครับ
ครับผม รู้ว่าเห็นในดูในนี่อยู่
<laughs> เอาไปวางแผงพระได้เลยเนี่ย
ผมว่าจะเอาผ้าวางข้างหลังดีกว่า
เนี่ยคิดอย่างนั้นป่ะ
ครับ
แสดงว่า วางแผงพระ เนี่ยสมมติถ้าวางแผงพระแล้วก็ ทำขาค้ำเข้าอย่างงี้นะ
ครับผม
เนี่ยจบเลยเนี่ยได้เลยเนี่ย สบายเลย
เราถึงแล้ว
ครับ na- tom ก็ต้องขอขอบคุณคุณเกียรติมากนะครับที่สั่งรถ na- tom มานี่คือเสื้อฝากนี่เอกสารประจำรถนะ
ครับผม ครับผม
ถ่ายเอกสารไว้อันนึงเอาติดรถไว้ตัวจริงเก็บไว้บ้านนี่ล่มอันนี้
ครับ
โบชูเครื่องยนต์
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ <laughs> จ่ายกันได้เห็น ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ เท่าไหร่ครับ
65
นะนับดูก่อนนะไม่ลดแล้ว
<laughs> ลดแล้วลดแล้ว
<laughs>
มีอะไรก็โทรเบอร์นี้เลย
ครับผม